ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่น่าคบเป็นเพื่อนยิ่งกว่านายซะอีกอะ
เอาเอา
<laughs> คือว่าฉันน่ะทอดทิ้งเพื่อนเหนียวตัวรอดมาถ้าเทียบความทุเรศของฉันแล้วไอ้ของนายน่ะมันแค่เรื่องจิ๊บจ้อยเท่านั้นน่ะนะ
ไหนบอกว่าจะมาพาฉันกลับไงอะฮะ
<laughs> เรื่องเล็กมากเลยเจ๊กๆจะใส่ใจเลยนะเชื่อเด็ก ไปเถอะบาโร่ ใช้ไลก้าของนายพาฉันไปที่นั่นหน่อย
อ๋อให้ฉันเป็นแท็กซี่งั้นเหรอ
โถ่เอ้ยบอกว่าจะใส่ใจเรื่องเล็กน้อยอ่ะ ไปเลยบาโร่
เข้าใจแล้วต้องไม่ใส่ใจเรื่องเล็กน้อย ไปแล้วนะอานนท์ ดูเหมือนว่ามาโอของ Ueki จะเล่นงานอะไรฉันไม่ได้เลย จะเอาไงดีนะ
Ueki อย่ายอมแพ้นะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
จะหนีไปก็เปล่าประโยชน์นะ
เออ Ueki จะไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย เราจะต้องออกห่างจากพวกโมริให้มากที่สุดถึงอยู่ใกล้ขนาดนั้นแต่โดนลูกหลงมาโอของอานอนแน่ๆ
คุโรคาเนะ
มาโอ
มาโอ
เฮ้ยไอ้อะ นี่เทวพันธ์เหมือนกันแต่ทำไมถึงต่างกันแบบนี้นะ
มาโอคือเทวพันธ์มีชีวิตที่เปลี่ยนความคิดของผู้ใช้เป็นพลัง พลังทำลายล้างและความแข็งแกร่งจะเป็นไปตามความคิดของผู้ใช้
ความคิดของเราที่ใส่ในมาโอคือ
ไม่ใช่เวลามานั่งคิดแล้วมั้งพลิก
ว้า
โรเบโต้น่ะคิดจะใช้แค่พลิกเล่นงานนายแต่ก็ล้มเหลว เพราะฉะนั้นฉันกะจะใช้มาโอจัดการนายให้สิ้นซากเพียงแต่ เพื่อจะได้หมดโอกาสหลบคราวนี้ต้องทำให้บาดเจ็บซะก่อน
เฮ้ยอะไรกันนะความคิดของฉัน
นามิฮานะ
อ้า
คุโรกาเนะ
อ้า
พลิก
อ้า อ้า
รามะ
ไม่ได้การ ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่ สายตาก็เริ่มมัวแล้วด้วย ว่าแต่ ความคิดนั่นคืออะไรกันแน่นะ
คงได้เวลาเหมาะแล้วละมั้ง ฉันว่านายเองก็คงรู้แล้วนะว่ามาโอน่ะมีจำนวนกระสุนจำกัดยิงได้แค่หกครั้งเท่านั้นส่วนของพระเจ้าใช้ยิงจนเกลี้ยงแล้วตอนที่สู้กับพ่อฉัน ของโรเบโตตอนสู้กับฉันยิงไปสอง แล้วก็เมื่อกี้อีกสามนัดมาโอของฉันเหลือหนึ่งนัด นายเองก็ยิงไปซะเยอะเลยนี่ ฉันว่าตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สักสองนัดละมั้งมันไม่เกี่ยวหรอก เพราะมาโอนายไร้พลัง มีหนำซ้ำตอนนี้นายไม่มีแรงหลบมาโอของฉันแล้วด้วย นี่คือนัดสุดท้ายของจริง
เออฮะ
มาโอนัดสุดท้าย
Ueki
อะฮะ เออโมริ แย่แล้วแบบนี้มีหวังโดนโมริแน่ทั้งซาโนะริโกะและพวกลีโฮด้วย นี่ มาโอ ฉันต้องปกป้อง เพื่อนของฉัน
อ๋อ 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 อ๋อ
ใช่แล้วอย่างนี้นี่เอง ความคิดของฉัน อะฮะ
เยี่ยมมากเลย
อะฮะ
คนที่ต่อสู้กับฉันได้อย่างสูสีมีนายนี่แหละคนแรก ฉันจะให้รางวัลนายนะ
ฮะ อะฮะ ฮะโรเบโตโรเบโต โรเบโตถูกปล่อยออกมาแล้ว ทำไมล่ะ แบบนี้ก็ใช้พลังของเทวพันธ์ของโรเบโตไม่ได้แล้วสิ ไม่เข้าใจเลยทำไมทำไมถึงจงใจทิ้งพลังไปแบบนี้กันนะ ปล่อยพลังให้หลุดมือเหรอ แสดงว่า ไม่ใช่ผู้มีพลังแล้ว หมายความว่า ถ้าอย่างนั้น
คงจะเข้าใจสินะ
นี่
อานนท์ตอนเนี้ยไม่ใช่ผู้มีพลังพิเศษแล้ว ไซเหรอ
ไซที่ว่าก็หมายถึงความสามารถอะ
ความสามารถเหรอ
ทุกๆครั้งที่หมอนั่นใช้พลังเปลี่ยนขยะไปต้นไม้ทำร้ายคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้มีพลัง จะสูญเสียไซของตัวเองไปทีละหนึ่ง นี่แหละคือการลงโทษที่ฉันบอกละ
ถ้าอย่างนั้นถ้าไซเหลือศูนย์เมื่อไหร่ Ueki จะเป็นยังไงกันเล่า
อ๋อถ้างั้นก็
อานนท์น่ะไม่ใช่ผู้มีพลังแล้ว ถ้าใช้พลังทำให้หมอนั่นบาดเจ็บไซของ Ueki ก็จะลดลง ถ้าเมื่อไหร่ที่ไซกลายเป็นศูนย์แล้วล่ะก็ Ueki ก็จะสูญสลายไป
ตอนที่ฉันเข้าสิงร่างของพระเจ้า มีแต่กฎเรื่องไซนี้เท่านั้นที่ฉันแก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะกฎเรื่องไซดูเหมือนจะเป็นกฎที่สำคัญในการประลองครั้งนี้ แต่ว่าการที่ฉันไม่สามารถแก้ไขกฎนี้ได้ท่าทางจะถือเป็นโชคดีของฉัน เพราะว่าเทวพันธ์ของนายทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากพลังเปลี่ยนต้นไม้ที่ได้มาจากผู้สมัคร สรุปคือทุกการโจมตีของนายจำเป็นจะต้องใช้พลังพิเศษ เพราะฉะนั้นเท่านี้นายก็จะทำร้ายฉันได้เท่าที่จำนวนไซมีอยู่เท่านั้น และโอกาสที่นายจะเล่นงานฉันได้ก็ถูกจำกัดอยู่แค่นั้นด้วย ว่าแต่ไซของนายเหลืออยู่เท่าไหร่เหรอฮะ
นี่ชักจะยุ่งแล้วสิ
หลังจบประลองรอบสามไซที่เหลืออยู่ตอนนี้มีสิบแปดอัน ไม่มีไซดีๆก็เลยเหมือนเดิม
เลิกใช้ทุกครั้งที่จบการประลองสักทีเถอะน่า สายที่ฉันเหลืออยู่ตอนนี้มีสิบแปดอัน หมายความว่าฉันมีโอกาสเล่นงานเจ้าหมอนั่นได้แค่สิบแปดครั้งเท่านั้น แถมตอนนี้ก็เหลือมาโอไว้เล่นงานเจ้าหมอนั่นอีกแค่หนึ่งนัดพลาดไม่ได้เด็ดขาด
จะทำยังไงดีล่ะ Ueki
แค่พริบตาแค่พริบตาก็พอถ้าเราหยุดการเคลื่อนไหวของหมอนั่นได้แล้วก็
อ๋อ เออ Ueki Ueki
โมริ อือฮึ ไม่ต้องห่วงหรอกนะฝากโรเบโต้ด้วยนะ
นี่ยังจะมายิ้มอีกเดี๋ยวก่อนสิ Ueki
เซคุ
<laughs> ตั้งใจจะทำยังไงกันเนี่ยฮะ
มีไส้เหลืออยู่เท่าไหร่ก็ช่างเถอะ แต่ฉันจะต้องทำ ฉันจะต้องทำ
形ではないものを心は見えますか。風のさやきが聞こえる聞こえる。枝の先を離れた葉もいつかそう土に帰る。やり直せるきっかけは必ずある。抱きしめて始めてみよう。巡り会えた誰かをこの星にたった一人の僕たちだもの。抱きしめて伝えてみよう。君とできる何かをこの星に生まれた奇跡、僕たちだから。
อานอนอาปากแหวะในที่สุดก็ยอมปล่อยโรเบโตออกมาแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่ทำร้ายอานนท์หมายความว่าไซของ Ueki จะลดลงอย่างนั้นเหรออ้ายไม่ทันไรเหลือแค่สามงัดเหรอนายโจมตีเป็นยังไงของนายแล้วเนี่ย Ueki ถ้าเกิดถ้าเกิดไซกลายเป็นศูนย์เมื่อไหร่แล้วก็ Ueki จะหายไป
ตอนต่อไปศึกนัดสุดท้ายและกฎของไซแห่งความว่างเปล่า จริงๆที่ได้พบทุกๆคน